ทุกคนคะเราเจอโจรหนึ่งอัตราเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะให้การสารภาพหรือว่าให้การปฏิเสธไปดูกันนะคะ อ้าวไม่ได้ นี่ หวี
ว่าไง
ใช้อะไรทำไมช่วงนี้ตาถึงขาวขึ้น
ไม่ได้ใช้เลยเลย
ทำอะไรมา
ไม่ทำนอนเร็วมากช่วงเนี้ย
จะนอนเร็วได้ไงในเมื่อเขานอนก่อนบีบีอีกบีก็ตื่นพร้อมเขาอีกแล้วจะนอนเยอะกว่าเขาได้ไง
ไม่ก็บางทีบางคืนไงอาจจะนอนก่อนไงไม่รู้ไง
ไม่มีนอนก่อนไม่มีนอนก่อนเอาดีๆใช้อะไร
ไม่ได้ใช้ได้เลย
ใช้
ไม่ได้ใช้
เขารู้นะ
ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใส่แมสทำไม ใส่แมสทำไม ไหนดูดิ ใส่แมสใส่แมสทำไมบีเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยใต้ตามันขาวขึ้นเนี่ยเอาดีๆใช่หรือเปล่า
ดีๆอะไร ใช้
ใช่ ใช้เหรอใช้อันไหน
เออ ก็ไอสีฟ้า
อันนี้ใช่ไหม
เอออันนี้แหละ
แล้วทำไมไม่ขอกันดีๆ
ว่าจะบีจะได้รู้ไงว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าให้เห็นเองไง
มันก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอันนี้คือแบบถ้าสมมติว่าใช้อ่ะบีรู้ไหมว่ามันไม่ได้แบบนอนแล้วก็จะแบบตาใสนะบีอันนี้คือมันใช้แล้วมันสดใสขึ้นมากเลยนะ
อืม
กล่องเนี้ยแล้วคือเขาซื้อมาแค่คราวที่แล้วอ่ะแป๊บเดียวหมดแล้วอ่ะ เขาก็เลยเอาไปซ่อนบีมาแล้วพอเขาเอาไปซ่อนบีคราวคราวนี้เขารู้เลยว่ามันใช้ได้นานมาก
เออ
แล้วคราวหลังจะขอเขาใช้ไหม
ขอขอ ทีหลังจะใช้แล้วเดี๋ยวขอ
สำหรับใครที่มีกล่องนี้นะคะดูแลรักษาไว้ให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอคนขโมยเหมือนเรานะคะ